สวัสดีครับ ผมธนิตเย็นใจชื้นนะครับ และคณะทีมงานของผมนายอานุาพ สังหทรัพย์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโปรแกรม Cashier นะครับผม โปรแกรมของผมเนี่ย เป็นโปรแกรม Cashier ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Cashier ครับผม โปรแกรมเนี่ย ตัวโปรแกรมเนี่ย เอาไว้สำหรับพวกร้านค้าเลยครับผม สมมุติ ร้านค้าร้านหนึ่งมีรายการอาหารและรายการน้ำดื่ม ถ้ามีลูกค้ามาซื้อเนี่ยครับ ลูกค้าก็มาติ๊กว่าจะเอาอะไร อันนี้ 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 เลือกน้ำ อันนี้ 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 แล้วก็คิดเงินมาให้เรียบร้อยเลยว่าอันนี้เท่าไหร่นะ คุณต้องจ่ายเงินเท่าไหร่อะไรเงี้ย เพื่อสะดวกในการจ่ายเงินตอนกินเสร็จครับ แล้วเดี๋ยวผมมาอธิบายทีหลังอีกครั้งนึงนะครับ เรามาดูตัวโปรแกรมผมกันก่อนเลยนะครับผม นี่ ผมสร้าง total.java ไว้นะครับผม ตัวโปรแกรมผมอยู่ในนี้นะครับ เปิดขึ้นมาเลย นี่คือหน้าต่างดีไซน์ของมันนะครับ หน้าต่างดีไซน์ ของรายการอาหาร รายการเครื่องดื่ม แล้วก็ราคาอาหารทั้งหมดครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาดู source code กันก่อนนะ นี่คือ source code ของโปรแกรมครับผม คือ ง่ายๆเลยครับ โปรแกรม source code ของผมเนี่ย คือ เรากำหนดให้มันว่ามี int เท่ากับ money เท่ากับ0ไว้ก่อนนะครับผม ส่วนตรงนี้ผมจะมาอธิบายที่หลังนะครับ ว่ามันเกิดขึ้นนะยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย การรันโปรแกรมของมันก่อนนะครับ ไปที่หน้าต่างดีไซน์นะครับผม พอมาถึงตรงนี้แล้วผมจะรันโปรแกรมให้ดูนะครับ ว่ามันจะทำยังไงนะ เมื่อเรารันขึ้นมาแล้วครับ คุณอยากสั่งอาหารอะไร สั่งเลย สมมุติว่า ลูกค้าคนหนึ่งมาซื้อปูผัดผงกะหรี่ อยากกินปูผัดผงกะหรี่ อยากกินแกงงวงเอราวัณ แล้วก็เขากิน2อย่างครับ แล้วก็ไปเลือก รายการเครื่องดื่ม สมมุติว่าเขาซื้อแหละรายการอาหาร2อย่าง รายการเครื่องดื่มเขาอยากกินน้ำชามะนาวปั่น น้ำคิวคุมง ครับ เขาซื้อ2อย่าง แล้วเขาก็กดรวมเงินเลย คือเขาอยากกินแค่2อย่าง แล้วก็ไปนั่งทานอาหาร เมื่อทานเสร็จก็คำนวณจ่ายเงินเรียบร้อยครับ จบเสร็จไป1คน 1คนครับ พอคนต่อมาเนี่ยครับ คนต่อมา สั่ง5อย่าง เนี่ย 5อย่างนี้ก็มีเหมือนกันเลย ปูผงกะหรี่ แกงงวงเอราวัณ และเพิ่มมาอีก3อย่างคือ ผัดกะเพราปูสับ หมูสวรรค์ ปูอลาสก้า ผัด ขี้เมา เนี่ยครับ เพิ่มมาอีก ครับผม แล้ว รายการเครื่องดื่ม เขาก็สั่งมาอีก3อย่าง นอกจากที่จะมีน้ำชามะนาวปั่น แล้วก็น้ำคิวคุมงเนี่ย เขาก็เพิ่มน้ำประเชปั่นขึ้นมา น้ำประเชคั้นครับ ขอโทษครับ น้ำประเชคั้น น้ำเขียว น้ำตกสายย้อย แล้วเมื่อเขาเลือกเสร็จ เขาคิดเงินรวมทั้งหมดปั๊บ 2,434 บาท พอเขาคิดเงินปุ๊บใช่ไหมครับ ระบบเนี่ยก็จะส่งไป ในร้านแล้วร้านก็เนี่ยก็จะทำอาหารมาแล้วเมื่อทำอาหารมาก็จะส่งสลิปมาด้วยเป็นทั้งหมด 2,434 บาททั้งหมด แล้วเมื่อเรากินเมื่อลูกค้ากินเสร็จเนี่ยจะได้ไม่ต้องไป ให้ ลูกค้าบอกเช็คบิลอะไรเงี้ยครับก็มีรายการอาหารมาให้เลยราคามาให้เลยว่าให้ลูกค้าจ่ายเท่าไหร่เท่านี้เท่านี้นะจะได้ เป็นการประหยัดเวลาด้วยไปด้วยครับผมครับ อันนี้ผมก็มาพูดเกี่ยวกับการรันโปรแกรมแล้วนะครับผม นี่คือการรันโปรแกรมนะครับ เกือบลืมไปครับ เมื่อเราสั่งเนี่ยครับผม เมื่อเราสั่งรายการอาหารรายการเครื่องดื่ม ราคาอาหารเนี่ยเราก็มาดูเนี่ยสมมติว่าปูผัดผงกะหรี่ไก่งวงเอราวัณ ผัดปูสับ หมูสวรรค์ปูอลาสก้าแล้วก็รายการเครื่องดื่มเนี่ยครับ มีน้ำชามะนาวมีน้ำคิวคุมงน้ำปลาเชคั้นน้ำเขียวแล้วก็มาดูราคาที่นี่ครับผมว่ามันเท่าไหร่ ปูผงกะหรี่250ไก่งวง360นี่ราคาเท่านี้เท่านี้เรามาดูเนี่ย ลูกค้าเนี่ยก็สั่งสั่งสั่งเลยครับแล้วเขาก็จะคิดเงินมาให้เราทั้งหมดเลย ครับผม เราก็จะผมก็อธิบายตรงนี้ ให้ฟังนะครับ แล้วเราจะมาดูตัว source code กัน ผมขออนุญาตปิดนะครับ เรามาดูตัว source code กันนะครับผมของโปรแกรมของผมนี่ครับ โปรแกรมของผมเนี่ย ง่ายๆเลยครับผม เราคลิกเข้ามาที่ตัว button นะครับตัว button 2 ก็คือตัวนี้เลย คลิกรวมเงินทั้งหมดของเรานะครับคลิกเข้ามาปุ๊บพอคลิกเข้ามามันจะเข้ามาที่ private void พอเข้ามาปุ๊บเรามาตั้งค่า ให้ มันรับค่า จากนี่มานะครับจาก รายการอาหารรายการเครื่องดื่มมารวมแล้วมา แสดงผลลัพธ์ออกมาให้เราดูว่ามันเท่าไหร่นะครับ เรามาดูครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องตั้งค่า int เท่ากับ0ไว้ก่อนเพื่อที่โปรแกรมจะได้รู้ว่า มันเท่ากับ0นะแล้วเราก็มาใช้ if นี่ครับปุ่ม JRadio button เนี่ยคือ อย่าง รายการอาหารอันแรกคือปูผงกะหรี่เนี่ยครับตั้งไป is select เท่ากับ true money เท่ากับ money บวก250เนี่ยครับที่มันบวก200เพราะว่า ปูผงกะหรี่เนี่ยมันราคา250 บาท ครับผมเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกราคาทุกราคาทุกราคาตามที่เราต้องการที่เรากำหนด ราคานั้นราคานั้น แล้วแต่ รายการอาหารรายการเครื่องดื่มว่าเรากำหนดเท่าไหร่แล้วก็มาใส่ โค้ดในนี้ครับผม เมื่อ เนี่ยครับ พอมาถึง text field เมื่อเราใส่เสร็จปั๊บเรามาถึง JText field นะครับ JText field นี้คือ เมื่อเราคลิก เมื่อเรากดปุ่ม J Radio Button เนี่ย J Radio Button เนี่ยคือไอ้ปุ่มเนี่ยครับกลมๆเนี่ยครับ เมื่อเราคลิกไปปุ๊บปุ๊บสมมติว่าคลิกปูดผงกะหรี่ที่ผมได้รีวิวไปให้ดูตอนแรก เราคลิกปูดผงกะหรี่ ไก่งวยละวัน พระประจนจักรวาลแล้วมาเลือกน้ำอะไรเนี่ยครับผม ไอ้พวกนี้ไอ้ปุ่ม J Radio Button เนี่ยมันก็จะ บวกเงินให้เราเลย สมมุติว่าเนี่ย บัวผงกะหรี่มันมีราคา 250 บาท อ่ะ บวกน้ำเลยแล้วกันครับ บวกน้ำชามะนาวปั่นเลมอน 70 บาทเนี่ยครับ ไอเงินที่เรากดไปเนี่ย มันก็เลือก มันก็มาจะมารวม แล้วมันจะมาเก็บค่าไว้ที่ text field แล้วรวมกัน มันจะรวมกัน แล้วก็โชว์ว่าเราต้องเสียเงินเท่าไหร่ครับผม ครับ โปรแกรมของผมมีแค่นี้ครับ ครับผม ถ้า นี่ครับ แล้วนี่คือ ปุ่มต่างๆที่ผมได้เอามาลงไว้นะครับ มันมีทั้งหมด มี button มี Internet Frame มี Label แล้วก็มี J Radio Button นะครับ แล้วก็มี Text Field ครับ ครับผม ถ้า ท่านใดอยากต้องการที่จะเอาโปรแกรมของผมไปใช้ก็ใช้ได้นะครับผม ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เพื่อแล้วในอนาคตผมอาจจะมีการพัฒนาที่ดีขึ้นมากกว่านี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามมารับชมนะครับ ขอบคุณครับ